สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องกลุ่มของสารป้องกันกำจัดโรคพืช วันนี้เดินทางมาถึงสารกลุ่มที่ E คือสารกลุ่ม E สารกลุ่มนี้จะเป็นสารกลุ่มลำดับที่ห้านะครับที่ผมจะเล่าในวันนี้ ซึ่งพูดมาแล้วสี่กลุ่ม วันนี้เดินทางมาถึงกลุ่ม E ก็จะมีกลุ่ม A B C D นะครับวันนี้กลุ่มกลุ่มลำดับที่ห้าเนี่ยคือกลุ่ม E ซึ่งสารกลุ่ม E เนี่ยเป็นสารที่มีกลไกการออกฤทธิ์ที่มีผลต่อระบบการส่งสัญญาณระดับเซลล์เราไปเรียนรู้กับเรื่องนี้นะครับว่าสารกลุ่ม E ในบ้านเราเนี่ยมีตัวไหนบ้างและมีคุณสมบัติยังไงกันบ้างก่อนอื่นนะครับขอเชิญพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้โดยตรงของโรงพยาบาลได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับมาจากกรมวิชาเกษตรเรื่องการจัดแบ่งกลุ่มสารป้องกันกำจัดโรคพืชตามกลไกการออกฤทธิ์ข้อมูลนะครับ มาจากภาคภาษาอังกฤษนะครับของ เอฟ ไอ ซี ก็คือ Fungicide Resistance Action Committee นะครับซึ่ง มันจะมี ใครอยากดูเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยผม เข้าไปเลยนะครับ เอฟ ไอ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอฟ ไอ ซี ดอท อินโฟ นะครับมันจะมีข้อมูลภาคภาษาอังกฤษมาอยู่นะครับ สารป้องกันกำจัดโรคพืชในวันนี้นะครับผมนะครับนำข้อมูลมาเนี่ยเป็นของกรมวิชาเกษตรโดยการจัดแบ่งกลุ่มป้องกันสารโรคพืชตามกลไกการออกฤทธิ์นะครับตัวนี้ตามกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยจะมี กลุ่ม A B C กลไกออกฤทธิ์ที่มันจะเหมือนกันก็จัดมาใส่กันแต่เลขประจำกลุ่มหนึ่ง สาม สี่ ห้าอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังในภายหลังนะครับอันนี้ เป็นกลุ่มใหญ่ๆก่อนแบ่งตามการออกฤทธิ์วันนี้มาถึงกลุ่มลำดับที่ห้านะครับ สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชกลุ่ม E นะครับ เวลาพ่นลงไปแล้วมันจะมีผลต่อกลไก ระบบการส่งสัญญาณระดับเซลล์ของพวกเชื้อราโรคพืชนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลจาก เอฟ ไอ ซี นะครับกลุ่ม E เนี่ยมีกลุ่มย่อยทั้งหมดอยู่สามกลุ่มนะครับ มีกลุ่ม อี หนึ่ง อี สอง อี สาม และกลุ่ม อี หนึ่ง เนี่ยมีเลขประจำกลุ่มคือเลขสิบสามนะครับ กลุ่ม อี สอง นะครับมีเลขประจำกลุ่มคือเลขสิบสองกลุ่ม อี สาม มีเลขประจำกลุ่มคือเลขสองนั่นเองนะครับ แล้วในสารกลุ่ม E เนี่ยแต่ละกลุ่มย่อยเนี่ยมีสารตัวไหนบ้างในบ้านเรามีต่างประเทศมีโดยเฉพาะวันนี้ผมจะพูดเรื่องบ้านเราเนี่ยมีสารตัวไหนบางตัวก็ไม่มีในบ้านเราก็มีนะครับสารกลุ่ม E ลำดับที่หนึ่งก็คือกลุ่ม อี หนึ่ง นะครับเป็น Signal Transduction Mechanism อ่า Mechanism Unknown เป็นพวกนี้เราเรียกว่ากลุ่มไม่รู้จักกลไกอะไรพวกนี้มันจะเกี่ยวกับการส่งสัญญาณเขาเลยจัดในกลุ่ม อี หนึ่ง แล้วก็มีกลุ่มย่อยเป็น aryloxyquinoline นะครับแล้วก็ quinazolinone นะครับชื่อสามัญของสารที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยมีอยู่สองตัว ก็คือ quinoxyfen นะครับกับ proquinazid proquinazid นะครับเลขประจำกลุ่มเลขสิบสาม ยากลุ่มนี้นะครับกลุ่ม อี หนึ่ง เนี่ยความเสี่ยงต่อความต้านทานในปานกลาง แต่ยาทั้งสองตัวนี้ ทั้ง quinoxyfen กับ proquinazid เนี่ยไม่มีในบ้านเรานะครับไม่มีในบ้านเราอนาคตถ้ามีก็อาจจะได้เห็นนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลนะครับจากตัวของ เอฟ ไอ ซี ภาคภาษาอังกฤษนะครับเป็นกลุ่ม อี หนึ่ง แต่ภาคภาษาอังกฤษเขาจะแยกย่อยออกมานิดนึงนะครับกลุ่มแรกเป็น aryloxyquinoline นะครับจะมีตัว quinoxyfen นะครับกลุ่มที่สองก็คือ quinazolinone นะครับจะมีตัวยา proquinazid จะแยกย่อยกว่าของทางกรมวิชาการเรานิดนึงเลขกลุ่มก็เหมือนกันครับตัวเลขกลุ่มที่สิบสามนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับสารที่มีจำหน่ายในต่างประเทศนะครับบ้านบ้านเราไม่มีหรอกตัวตัวพวกนี้นะครับเอามาให้ดูว่ามันจะมีลักษณะแบบนี้ ถ้าอนาคตเข้ามาเราเราก็อาจจะเห็นเพราะว่าบริษัทเหล่านี้ที่ผลิตในต่างประเทศเนี่ย ก็มาจำหน่ายในบ้านเราเหมือนกันแต่ไม่ใช่สารตัวพวกนี้มาตั้งบริษัทเช่นพวกดาวโกรไซพวกนี้ก็มีบริษัทพวกนี้ในบ้านเราเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นกลุ่ม อี สอง กลุ่ม อี สอง เนี่ย ก็จะมีกลไกการออกฤทธิ์ต่อระบบการส่งสัญญาณเหมือนกันแต่คล้ายๆเป็นคนละที่คนละตำแหน่งกันนะครับเขาถึงแยกกลุ่มมา กลุ่ม อี สอง เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มพวกสาร phenylpyrroles นะครับ phenylpyrroles มีอยู่สองตัว มีอยู่สองตัวก็คือ เฟนพิโคล fenpiclonil กับ fludioxonil นะครับซึ่งสองตัวนี้มีเลขกลุ่มคือเลขกลุ่มเลขสิบสองความเสี่ยงต่อการต้านทานคือต่ำถึงปานกลาง และสองตัวนี้ไม่มีในบ้านเราอนาคตอาจจะมีก็เป็นไปได้นะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลจาก เอฟ ไอ ซี คือกลุ่ม อี สอง ที่พูดมาเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นภาคภาษาไทยอีกเป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับก็จะมีเขาจะแยกเป็นกลุ่ม phenylpyrroles นะครับหรือ พี พี fungicide แล้วก็มี chemical กลุ่มย่อยเป็น phenylpyrroles นะครับแล้วก็ active เนี่ย สารในกลุ่มนี้จะมีอยู่สองตัวก็คือ fenpiclonil แล้วก็ fludioxonil นะครับสองตัว ก็เหมือนกันแต่แยกย่อยกัน จากภาคภาษาไทยอยู่นิดเดียวตอนนั้นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับสารสองตัวนี้ไม่มีในขายในบ้านเรา นะครับแต่มีขายในต่างประเทศพวกโอ flurioxanil พวกนี้เขาก็ใช้ในการป้องกันกำจัด เชื้อราโรคพืชบ้านเรายังไม่มีนะครับถ้ามีก็ฟังไว้เผื่อในบ้านเราอาจจะมีในอนาคตข้างหน้านะครับ ต่อมาคือสารป้องกันกำจัดโรคพืชกลุ่มที่ อี สาม อี สาม อยู่ในกลุ่ม E ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ อี สาม เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก osmotic signal transduction เกี่ยวกับพวกแรงเขาเรียกว่าแรง แรงออสออสโมติกคล้ายๆกับพวกพืชอะไรพวกนี้นะครับ เขาเรียกว่าแรงดันอะไรพวกนี้นะครับ กลุ่มที่อยู่ของกลุ่ม อี สาม เนี่ยจะเป็นกลุ่มสารพวกไดคาร์บอกซิไมด์นะครับไดคาร์บอกซิไมด์ ซึ่งไดคาร์บอกซิไมด์เนี่ยมีชื่อสามัญมีสารสามัญอยู่หลายตัวอยู่ในกลุ่มนี้ตัว อี สาม เนี่ยนะครับแล้วก็มีในบ้านเราด้วยนะครับสองไอไอกลุ่ม อี สาม เนี่ย ชื่อสามัญก็คือ clozolinate อันนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับชื่อสารตัวหนึ่ง clozolinate เป็นตัวหนึ่งตัวที่สองก็คือ dimethachlone นะครับตัวที่สามก็คือ iprodione คุณคุ้นไหมครับตัวนี้ตัวที่สี่ก็คือ procymidone อันนี้คุ้นไหมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กัน ตัวที่ห้า vinclozolin นะครับ มีทั้งหมดอยู่ห้าตัวเนี่ยบ้านเราเนี่ยไม่มีอยู่สามแต่มีอยู่สองตัวที่เป็นจำหน่ายในบ้านเราก็คือ iprodione กับ procymidone ซึ่งจะมีตัวอย่างให้ให้ดูนะครับ ซึ่งสารในกลุ่ม อี สาม เนี่ยนะครับเลขประจำกลุ่มคือเลขสอง นะครับเลขประจำกลุ่มคือเลขสอง ความเสี่ยงต่อความต้านทาน มีระดับปานกลางถึงสูงตัวนี้ขออธิบายนิดนึงนะครับไอ้ที่ว่าความเสี่ยงความต้านทานหมายถึงว่า เวลาพ่นไปแล้วเนี่ยเชื้อราเนี่ยมันมีความสามารถในการจัดการตัวมันเอง ให้ปรับตัวและต้านทานต่อยาที่พ่นลงไปได้ระดับไหน กลุ่ม อี สาม เนี่ยที่มีขายในบ้านเราก็คือ iprodione กับ procymidone เนี่ยอยู่ในระดับปานกลางถึงสูงคือ มีความต้านทานเชื้อมีความต้านทานต่อยาเนี่ยสูงพอสมควรนะครับในกลุ่มที่สามนี้ตัวนี้เป็นข้อมูลจาก เอฟ อาร์ ซี ภาคภาษาอังกฤษนะครับก็จะมี กลุ่มก็อยู่กลุ่ม ไดคาร์บอกซิไมด์เหมือนกันนะครับก็จะมี clozolinate dimethachlone iprodione procymidone แล้วก็ vinclozolin นะครับเลขประจำกลุ่มคือเลขสองเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับข้อมูลนี้เนี่ย เป็นข้อมูลที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ที่ผมทำขึ้นก็คือวันที่ สามสิบ สาม สามสิบนะครับวันนี้ที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหก ราคาโปรไซมิโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขนาดร้อยกรัมนะครับขนาดร้อยกรัมเท่านั้นเองนะ อยู่ที่ราคาสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ซึ่งถือว่า ถ้าหนึ่งกิโลเนี่ยปาไปสอง สอง สองพันนะครับถ้าถ้าราคาระดับนี้นะ ปาไป สองพัน เลยทีเดียวนะครับอันนี้ราคาณวันที่สามสิบ สามสิบกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับตัวต่อมา ตัวนี้เป็นตัว iprodione นะครับ iprodione ก็มีขายในบ้านเรา นะครับตัวนี้ก็จะประมาณ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทก็ถือว่าแพงอยู่พอสมควรนะอันนี้ น่าจะประมาณโลนึงนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยตัวนี้นะครับมันไม่ได้ มีเลขบอกตัวนี้นะครับขออภัยด้วยแต่ราคาเนี่ยอยู่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับสรุปนะครับ สารป้องกันกำจัดโรคพืชกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีกลไกที่มีผลต่อระบบการส่งสัญญาณระดับเซลล์นะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ กลุ่ม อี หนึ่ง กลุ่มแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการ Signal Transduction นะครับก็จะมีสารอยู่สองตัวก็คือ Quinoxyfen กับ Proquinazid ซึ่งสองตัวนี้ไม่มีในบ้านเราเลขประจำกลุ่มคือเลขสิบสามความเสี่ยงต่อการต้านทานระดับปานกลาง ต่อมากลุ่ม อี สอง นะครับเป็นกลุ่ม Osmotic Signal Transduction อยู่ในกลุ่ม Phenylpyroles นะครับ ชื่อสามัญมีอยู่สองตัวมีสารสองตัวในกลุ่มนี้ก็คือ Fenpiclonil กับ Fludioxonil นะครับ เลขประจำกลุ่มคือเลขสิบสองความเสี่ยงต่อการต้านทานต่ำถึงปานกลางและสองตัวนี้ไม่ได้มีอยู่ในบ้านเราอนาคตก็ค่อยว่ากันนะครับ ต่อมากลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม อี สาม ตัวนี้เป็น Osmotic Signal Transduction เหมือนกันแต่ตำแหน่งคนละตำแหน่งกันเนาะ โดยอยู่ในกลุ่ม กลุ่มสารเคมีพวกไดคาร์บอกซิไมด์นะครับ แล้วก็มีสารอยู่ห้าตัวที่อยู่ในกลุ่มนี้กลุ่ม อี สาม เนี่ยนะครับก็มี clozolinate นะครับ dimetachlor iprodione procymidone แล้วก็ vinclozolin นะครับเลขประจำกลุ่มคือเลขสองความเสี่ยงต่อการต้านทานคือปานกลางถึงสูง และนะครับในกลุ่ม อี สาม นี้มีสารจำหน่ายอยู่บ้านเราอยู่สองตัวก็คือไอโปรเดโอนกับโปรไซมิโดน ไอโปรเดโอนเนี่ยรู้สึกว่าจะราคาต่ำกว่าโปรไซมิโดนอยู่พอสมควรนะครับ ก็สรุปนะครับกลุ่ม E เนี่ยมีอยู่สามตัวมีอยู่สาม สามกลุ่มย่อยก็คือ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม และทั้งสามกลุ่มย่อยนี้มีขายในบ้านเราคือกลุ่ม อี สาม เท่านั้นและก็มีอยู่สองตัวคือไอโปรเดโอนกับโปรไซมิโดนนะครับ คำเตือนนะครับเพื่อป้องกันการดื้อยาเนี่ยไม่ว่าป้องกันจากแมลงหรือโรคพืชก็ตามเมื่อพ่นสารกลุ่มเดิม สองถึงสาม ครั้งควรเปลี่ยนกลุ่มพ่นเสมอไม่ควรพ่นสารในกลุ่มเดียวกันเพื่อป้องกันการดื้อยานะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารป้องกันกำจัดโรคพืชที่นำเล่าสู่กันฟังนี้วันนี้มาพูดเรื่องสารป้องกันกำจัดโรคพืชกลุ่ม E ซึ่งกลุ่ม E นี้มีกลไกที่มีผลต่อระบบการส่งสัญญาณ ระดับเซลล์ในบ้านเรามีขายอยู่สองตัวคือ สารสามัญขายอยู่สองตัวคือไอโปรเดโอนกับโปรไซมิโดนนะครับซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มย่อยคือกลุ่ม อี สาม นั่นเองนะครับแล้วก็บ้านเราก็ขายมา เป็นระยะเวลาอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ท่านนั้นต้องบอกไว้ก่อนนะครับช่องผมเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมการใช้สารเคมีแต่ที่ทำขึ้นเพื่อ ถ้าจะใช้ต้องใช้ให้ถูกวิธีถูกหลักการถูกตัว นะครับมันมันมีปัญหาอย่างนี้นะครับคือ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนี่ยถามผมว่าเอ๊ะสลับกลุ่มยังไงดูกลุ่มยังไง นะครับ ก็เป็นที่มาว่า ป้องกันจากแมลงศัตรูพืชโรคพืชเนี่ยผมถึงได้ออกมา ทำวิดีโอเรื่องนี้ว่าแต่ละสารแต่ละตัวมันอยู่ในกลุ่มไหนซึ่งอนาคตข้างหน้าผมก็จะสรุปมาให้ดูว่า สารกลุ่มนี้กลุ่ม E เนี่ยมีสารตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำเป็น กระดาษ เอ สี่ ชีตให้ดาวน์โหลดนำไปใช้กันถึงจะรู้ว่าเออกลุ่มนี้กลุ่มนี้เวลาเราใช้สารกลุ่มนี้แล้วเนี่ยเราควรจะไปสลับกลุ่มไหนให้มันอยู่นอกกลุ่มไม่ใช่ว่าสลับสารในกลุ่มเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องสักก่อนไม่มากก็น้อยผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันที เพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่ามีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์ตุโลพุทธบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องสกอนทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ